จะบอกว่าคำว่าสีที่แม่งเลือกไว้ตั้งแต่แรกไม่มีอยู่จริง แม่งเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเจ้าของคนนี้
Audio Jungle.
สวัสดีครับผมนะครับเก่ง Max Level Garage ครับวันนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เจ้า3ดอนะครับ ของเจ้าบังฮานจอมไหลนะครับนี่ครับไอ้บังฮานนะครับ คนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนกันแล้วนะครับ
Look at my status. No, I'm not bragging. I'm not average. My bitch want a paddock. I bought her a whip and I told her stop nagging. Too much jewelry, my diamond is blasting. I bought it up back in. The club is packed in. Step in your city, we going in. Bitch, I'm a
ตอนนี้นะครับก็เป็นการนะครับ ปั่นเขาเรียกว่าลอกสีนะครับ ถึงชั้นเหล็กนะครับ เดี๋ยวพอเราปั่นเสร็จนะครับ เราก็จะอัด สีนะครับ สีเกาะเหล็กนะครับที่เห็นอยู่นะครับ เป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ รอบคันนะครับ
They wanna go tell, yeah. The way that you play it, niggas out here be walking with 12. Damn, these niggas dead. Soon as I said they wanna go tell, yeah. The way that you play it.
และล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราก็ เจ้าของบอกไม่เอานะครับไอ้เนี่ย ไม่เอาเอาเรียบเลยให้ถอดออก เดี๋ยวจัดให้นะครับ แล้วก็
Okay.
พอเราลอกสีนะครับ ส่วนมากรถเก่านะครับ เวลาลอกสีจะเจอปัญหาแบบนี้ครับ ปัญหาที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับเนี่ยมันจะผุอย่างนี้นะ พอแซะออกมาเนี่ย เราจะเห็นมันผุเนี่ย หลังคานะครับ เนี่ยตะเข็บผุหมดเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้นะครับคือผุแบบแยกกันเลยนะครับ ก็ซึ่งเจ้าของก็ไม่คิดว่ามันจะผุเราก็ไม่คิดว่าจะผุแต่ในเมื่อทำมาแล้วเจอมันผุนะครับ เราจะไม่ข้ามนะครับ เพราะว่าทำมาสเต็ปนี้แล้วนะครับ
Out here snitching, snitch, niggas be out here snitching, snitch, niggas be out here snitching,
ก็ไม่ได้ไหลแค่เจ้าของนะครับ นี่ที่นี่ก็ไหลเหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะมาซ้ำปะผุอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า
Okay.
ตอนแรกนะเราได้ปะผุไปแล้ว ในส่วนที่เราเห็น3ดอเนี่ย บอกเลย มันชอบเป็นที่ไฟท้ายลองไปสังเกตดูได้เลย3ดอนะครับ ไฟท้ายนะครับ3ดอชอบเป็นนะฮะ
I feel chopped and screwed right now. I don't know.
เดี๋ยวปั่นเสร็จก็กลับมาปะผุต่ออีกรอบนึงปะผุเสร็จทำพื้นนะครับจัดแต่งสัน แล้วก็เดี๋ยวมาเลือกสีกันนะฮะว่าสียังไงฮะจะบอกว่าคำว่าสีที่แม่งเลือกไว้ตั้งแต่แรกไม่มีอยู่จริง แม่งเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเจ้าของคนนี้ตอนแรกที่คิดไว้นะครับ ก็เป็นเทาเทาออกแบบเทาเขียวๆแล้วก็ตอนนี้ครับก็มาสรุปกับเป็นดำ zero black อีกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูว่าสีจริงๆครับคันนี้จะเป็นสีอะไร ก็เดี๋ยวเรารอติดตามดูตอนต่อไปนะครับ
Okay.
ว่าเราจะทำอะไรต่อ แต่ผมตั้งใจนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่ง Max Level Garage ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ
He is pure evil, but you'd never know it by looking at him. But when you hear him, that's another story.